สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับช่องหญิงน็อต Channel ค่ะมื้อนี้หญิงน็อตสิพาไปเบิ่งอีแม่เนาะพี่น้องเพิ่นกำลังห่อข้าวประดับดิน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระเนาะพี่น้องเนาะวันพระเราก็จะไปทำบุญที่วัดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เราก็ จะพาทุกคนไปดูค่ะว่าคุณแม่กำลังทำอะไรนะคะ ไปเลยค่ะ
ไม่มีค่า
มาแล้วทุกคน กำลังทำ
เปียง
ห่อข้าวประดับดินข้าวประดับดินบุญข้าวสากเดือน10ข้าวประดับดิน
งานเหงา
อันนี้มีน้องนนท์ด้วย น้องนนท์สวัสดีครับกล้องด้วยครับผม
หาคนถามมามั้งพาไปไปเจอป่าบ่คือตอบเป็นแบบ
ไปติ๊กสะดุ้ง ตอนนี้เราก็กำลังจะทำ ไม่น่าโทษทัดไม่จิ้มเฉียว
เฮ็ดจักกล่องแม่เฮ็ดจักกล่อง
เอามาเอามา
การใจหลายมัน
ห่อใหญ่
อีแม่บอกว่าเก่าหอ เก่าหม
ผู้ใดเฮ็ด
บอกว่า บุญเขาสาก10หมก บุญเขาประดับดินเก้าหมก
ม่วงยังอันยาวๆแปรๆเนี่ย
แม่ม
ผู้ใด ผู้ใดเป็นยายแม่
น่า น่าจะ
อันนี้คุณแม่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คุณพ่อ
นอนปัญญาอ่อน
แม่จะใส่อีหยังแน่นี่หัน
ใส่หมักหมาก
กีบหมากกีบผู้
เที่ยวมาเที่ยวพูดไปเสร็จแล้วก็เถาก็หนักกระดูก
บักอันนึงก็กินก้อนที่หลอก
แซ่บบ่นอน
แล้วเปิดมันกัน ไปพอนี่ไงหน่อย นกอันนี้
ยายบุตรเขียว
อันนั้น เห็นจะกินปะ
ยิมึงดูแซ่บบ่ มื้อแรงไปนั่นบ่
ไป
ไปยายเอาสาก
อุ้ย
เคยไปบ่นน
บ่เคย คันสิเคยไปกันเคยใจเดียวไปน้ำยา
แม่อันนี้เฮ็ดจักหัว เอาบ่ตอบอีก
เอาพี่
เก้าห่อ
นี่กีบหมากนี่เฮ็ดจักห่อ
หนึ่ง เรา
กูไม่รู้กูไม่เห็น ไปก็สิไปถ่ายไล่นั่น
อ๋อ เฮ้ย เปิดแล้วยัง
ก็ได้
2 4 2 4จักกล่องค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เก้ากล่อง เก้าห่อ เก้าดี10ดี ห่อเขา ห่วย ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกใส่ บักนาว จับใส่ซุอย่าง เดี๋ยวก็ลืม
บ่ลืม
บ่เรียงแถวกันไป นั่นนั่น <laughs> เริ่มสิลืมแล้วพี่น้องวันนี้ ลืมใส่นั่นใส่นี่แล้ว
ลืมกินเด้
ใส่กลอยแล้วก็ ข้าวสาร เกลือ ลูกค้าเข้าหันมีด
ลืม
อันนี้ได้หนึ่งห่อแล้วพี่น้อง เอาแม่วันเนี้ยเอาไปยายได้เปิดปากกันบ่ เอาว่างมาเล่นบ่ ห่อใส่กับกีบหมากกีบพลูพร้อม ได้หนึ่งห่อแล้วพี่น้อง ตอนเย็นเมื่อคืนเจอกันอีก บักขาม บักถั่ว ใส่ไปซุอย่าง ประเพณีนี้สิมีอยู่ที่อีสานเนาะพี่น้องเนาะ บุญข้าวประดับดิน ภาษาอีสานเอิ้นว่ายายข้าวสาก เอาไปให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำทำให้มีรายได้น้อย เมื่อมีโครงการตามพระราชดำริอ่างเก็บน้ำดอกกรายทำให้น้ำมีพอใช้ ประกอบกับหน่วยงานต่างๆ ช่วยกันดำเนินงานสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจัดตั้งศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองขึ้นเมื่อปี 2523 ผ่านมาแล้ว 40 ปี แนวทางการพัฒนาภาคการเกษตรที่ได้พระราชทานไว้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ใช้ประโยชน์ที่ดินกว่า 1,300 ไร่ทำเป็นฐานการเรียน
เอาห่อนี้แม่ใส่เกียร์แล้วบ่
การทำเกษตรยุคใหม่ ใส่แต่ที่แรกดีกว่า
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหญิงน็อต Channel ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องห่อข้าวประดับดิน เอาไปย้ายมื้อแลงตามกำแพงวัดเนาะโอเคจ้า บ๊ายบาย